สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้กุ้งดองนะคะเนาะกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี มาได้อค่ะแซ่บๆนำกันพี่ น้ำจิ้มอยู่
น้ำจิ้ม มาครับแซ่บๆน้ำกันครับ
กุ้ง
ใส่ งาน้ำ
โรยงา
อืม มะเขือเทศเย็นๆเลย เพิ่งออกจากตู้เย็น ช่ำ
บ่ขม
อืม อืม
บ่ขมเนาะ กรอบอยู่พร้อม
กรอบดีนะ
มาแซ่บๆนำกันค่ะ
อืมหวาน มะเขือเทศหวาน หวานมะเขือเทศ
หวานอยู่แล้วล่ะมะเขือเทศนี่นะ
อืม แซ่บพร้อม
เป็นหยังมาจากอัน อัน
คล้ายๆบิดมาจากต้นน่ะเพิ่งบิดมาจากต้นน่ะ สดๆเลยอ่ะ
บ่มีแมงวันเลยเหรอมื้อนี้
อืม
<laughs> มื้อวานกินบ่ไหว กินบ่แซ่บเลย แมงวันกวน คิดว่ามันมาตอมปูแล้วเนาะ
อืม มันได้กินปู คือกันนะกับพวกปูม้าปูม้าปูนั่นน่ะ
อืมอืม มันมักเนาะ
อืมมา คนก็แซ่บ แมงวันก็หอม <laughs>
มังมะลาแซ่บแฮงมื้อ
อืม บ่ขม
ปลาร้าซีฟู้ดค่ะ ใส่ปลาแดกนำบ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้วแซ่บคักเด้อ
อืม แซ่บบ่ เข้ากับน้ำจิ้มเลย แซ่บพอดีเลย
หน่อยใส่ขาปุกโปะ
อื้อฮือ ครับ
แซ่บอีหลีค่ะ
ดองตั้งแต่เมื่อคืนนี่บ่ อืม
ดองค้างคืน
อืม โตกำลังพอกินเนาะ ทำเนี่ยกำลังแซ่บ
บางคนก็มักกินตัวใหญ่เด้
อืม
ว่ามันเต็มปากเต็มคำดี
อืม จิ้มแซ่บอยู่ น้ำจิ้มไหม
สดด้วย
มันแซ่บ
ยกสด
แซ่บ <laughs> ยกสด ยกสดเหรอ <laughs> รอเลยก็บ่คือ
บ่ได้ว่าภาษาเลย
ไม่รอ ยกสด
เราบอกให้ยกสดนั่นล่ะ
อืม เอานะ
แบ่งนะ
อืม <laughs> แซ่บมาละมื้อเนี้ย <laughs> มาแซ่บ
คล้ายๆเอามาเบิดหน่อย
อืม
อืม
ไปแล้วมั้งเนาะฝน สิได้สีเขาแล้วบัดนี้
ข้าวยังบ่ทันแล้วอยู่ค่ะ
<laughs> ฝนหน้าหนาว ฝนหน้าหนาว
เมื่อวานก็พากันไปขน
อืม
ขึ้นจากน้ำ
อืมเผ็ดอยู่เดะบ่เผ็ดก็ได้เผ็ดขึ้นทีหลังบ่เผ็ดก็บ่แซ่บว่าเนาะ
แม่น
ต้องเผ็ดๆจักหน่อย
ถ้าไผมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ